สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะ วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ค่ะ Facebook นะคะ ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ ก็จะเป็นดวงพลังงานพิเศษ แล้วก็อาจจะมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งนะ สามารถรับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิม แล้วก็ตามแบบของ Channel นี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักโดยรวมกันก่อน แล้วเราก็จะเริ่มจากความรัก คู่จะเป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปจ้า การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม ผู้อ่านย้ำทุกครั้งเลยว่า เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน ขอทราบพลังงานความรักราศีกุมค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขอทราบพลังงานความรัก ราศีกุมค่ะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ราศีกุมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อย Wait uh, stay optimistic ค่ะ Woman holding heart อืม และสุดท้ายนะคะ Within reach ในช่วงเดือนพฤษภาคมราศีกุมนะคะ แองเจิลออกมาบอกว่าให้ใจเย็นๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังบางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลา พยายามคิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ เพราะบางครั้งอาจจะมีบ้างเนาะ ความเหนื่อยความกังวล แล้วก็เรื่องของเวลาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาช้าเหลือเกิน แต่มาช้าดีกว่าไม่มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะ เพราะ Woman Holding Heart หมายความว่ารักที่ดีรักที่มั่นคงเข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่นอน มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณก็คงจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณตั้งใจไว้ นะหลังจากที่รอคอยมานานหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์แต่ขอให้ take time เนาะใช้เวลาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะในทุกๆสถานะนะ energy โดยรวมจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเจาะประเด็นกันเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นกันก่อนนะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ดีลกับชาวธาตุดินนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอทราบ energy ความรักคู่ที่เป็นประเด็นค่ะ เอาละ Ten of Cups เป็น energy หลักระหว่างคุณกับเขานะมองดูโดยรวมความผูกพันมันน่าจะยังมีอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณกันหน่อย energy ตัวคุณเป็น King of Wands ขอดู energy ตัวเขาค่ะ energy ตัวเขานะคะเป็น Five of Pentacles โอเคค่ะ Eight of Wands ดีค่ะ การสื่อสารมาเยือนแล้วนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาล่ะ The Chariot โอเค Seven of Pentacles ดีค่ะ ผู้อ่านมองดูว่าหลังจากที่คุณใช้เวลาห่างกันไปสักระยะเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะราศีกุมมีเกณฑ์ว่าจะได้มีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจถ้อยทีถ้อยอาศัยการประนีประนอมในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอเนจีตัวเขาในห่วงเวลานี้เขามีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ เวลาที่ไม่มีคุณอยู่เขาเหงา แล้วก็เหมือนไม่มีใครเข้าใจเขานอกจากคุณนะ energy มันเต็มไปด้วยความเหงาความโดดเดี่ยวเมื่อเวลาที่เขานึกถึงคุณแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่มีใครในเวลานี้ที่จะเข้าใจเขาจริงๆนะแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่มองดูว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ความรู้สึกเขาเท่ากับคุณนั่นเองเขาก็ไม่ได้มองหาใครใหม่นะแต่ที่ความเหงาความเศร้าตรงนี้มันมีในความรู้สึกเขาเขามีความรู้สึกเหมือนเขาเป็นผู้ถูกกระทำหรืออาจจะสับกันได้คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะเขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์ Eight of Wands มายืนยันตรงนี้ว่า มีเกณฑ์ว่าเขาจะสื่อสารกลับมาเนาะส่งข้อความโทรหาไลน์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาแหละนะด้วยความรู้สึกดีด้วยความรู้สึกรักด้วยความรู้สึกที่อยากที่จะมีกันและกันในชีวิตอีกครั้งเพราะว่าเมนหลักเลยคือ Ten of Cups นั่นเองตัวคุณเป็นยังไงคะตัวคุณเป็น King of Wands คุณก็เป็นผู้สื่อสารที่ดีนะคะหมายความว่าถ้าเขาเท็กซ์มาคุยมาคุณก็อาจจะคุยได้นะพูดคุยทำความเข้าใจได้นะคุณมีเหตุมีผลหลังจากที่เวลาทำให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ได้เข้าใจนะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าให้โอกาสเขาในการได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งแต่ตัวคุณเป็น Chariot นะคะในครั้งนี้การกลับมาพูดคุยคุณจะต่อสู้เพื่อความรู้สึกของตัวคุณเองเนาะคุณอาจจะมีเกณฑ์การบอกความต้องการนะพูดคุยถึงสิ่งที่คุณต้องการถ้าเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งซึ่งเอที่ก็บอกบอกว่ามันออกมาดีแน่ล่ะแต่มันจะต้องใช้เวลาดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อนบทสุดท้ายปลายทางอยู่ตรงนี้แหละนะ Seven of Pentacles หว่านพืชยังไงก็จะได้ผลอย่างนั้นค่อยเป็นค่อยไปพูดคุยกันด้วยความรักความเข้าใจบอกเลยว่ามันจะมีความรักความรู้สึกดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณทั้งคู่นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างที่ชี้ได้ว่าสวยแล้วก็หนทางข้างหน้าก็สวยด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาทีนี้ท่านใดถ้าไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะเขาทำร้ายจิตใจคุณ เขาไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่นว่าจะแนะนำทุกครั้งว่าให้คุณมาดูที่หัวข้อต่อไปนี้คืออะไรคะคือหัวข้อคนโสดจ้ะเพราะเขาคงจะไม่ใช่คู่ของคุณ <laughs> เนาะ ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตที่คนโสดกันเลยดีไหมล่ะนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy คนโสดกันหน่อยค่ะขอทราบ Energy คนโสดราศีกุม ขอทราบความรักคนโสด ราศีกุม ไหนดูซิคนโสดอัปเดตอาการช่วงนี้อืมอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคุณอาจจะ มีใครติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บเดทแหมช่วงนี้ใครปัด Tinder เล่นๆก็อาจจะได้ soulmate มาก็ได้นะใครจะไปรู้เป็นชาวธาตุไฟนะจ๊ะดูสิเห็นไหม energy ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะ Eight of Wands ค่ะนะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอรักครั้งใหม่แล้วก็ energy ธาตุไฟแบบว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะอืม King of Garlic King of Cup นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อืมเต็มไปด้วยอันนี้คือ Nine of Swords นะคะ อ่าส่วนอันนี้คือ Knight of Garlic ขออภัยนะสายตาผู้อ่านไม่น่ารักเลย <laughs> บ่งบอกถึงความ ของอายุของผู้อ่านได้ดี เอาล่ะและอีกหนึ่งใบนะคะ คือ The Sun กล้องก็ซูมช้าเหลือเกิน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยคนโสดที่รัก คุณคนโสด ว่าอ่านมองดูว่ามีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุยเยอะแหละ แต่เหมือนกับคุณกำลังเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นตอนของการคัดเลือกผู้ที่เข้ารอบ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อาจจะมีชาวธาตุน้ำธาตุไฟเข้ามาในห่วงเวลานี้ แต่ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้เจอคนถูกใจแล้วแหละ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีคุยบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นออกเดท ยังไม่ถึงขั้นซีเรียสนะ อาจจะนานแล้วล่ะ บางท่านอาจจะโสดมาประมาณเกือบปีแล้วด้วยซ้ำ หรือว่าปีหนึ่งแหละ หรือเกินปี แต่ว่าเอจี้ราศีกุมคนโสดคนนี้มีเฮนะ เพราะว่าได้พบเจอรักรักครั้งใหม่ ผ่านทางโซเชียลมีเดียเว็บเดทด้วยได้ค่ะนะ แต่ถ้าเข้าเว็บเดทนะผู้อ่านย้ำทุกครั้งว่าระมัดระวัง make sure ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ พูดคุยอย่าเพิ่งรีบรักใครง่ายๆ จนกว่าจะเจอ แม้เจอก็อย่าเพิ่งรีบรัก ความรักบางครั้งก็ต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้นะคะ สานสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าคนที่ใช่เนาะ ใช่ค่ะ เวลามันจะไม่ได้เป็นตัวแปรนะ บางคนก็อาจจะหนึ่งเดือนอยู่กันยันยี่สิบปี บางคนคบสิบเอ็ดปีเลิกกันเฉยเลยหลังแต่ง เวลาไม่ใช่ตัวกำหนด ตัวกำหนดคือเรื่องของความรู้สึก ความเข้าอกเข้าใจ ความลงตัว ความเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคู่เนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ อาจจะเข้ามาแบบทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ซะก่อนหน้านี้คุณความรู้สึกว่ามันนานนะกว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียส เอาจริงๆคุณไม่ซีเรียสนะ ว่ามันจะนานจะช้าก็เรื่อยๆไป แต่บังเอิญว่านี่แหละช่วงเดือนพฤษภาคมนับจากนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจแบบไม่คาดฝันชาวธาตุไฟนะจ๊ะ เขาชอบคุณมากและคุณเองก็อาจจะรู้สึกชอบเขาตั้งแต่แรกเห็นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตรงใจคุณแต่แรกนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลเป็น Love Long Distance ซึ่งคุณจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันเยอะๆเลยทีเดียวนะคะ มีความเป็นไปได้นะ อย่างที่วานบอกใครปัด Tinder อยู่เนี่ยนะ Tinder ตอนนี้ Tinder เขาเป็นอินเตอร์แล้วไง เนี่ยเราก็แอบบอกไปก็มีเกณฑ์จะได้ออกเดท ใครยังไม่เคยออกเดทก็คงจะได้ออกเดทกับ soulmate ของคุณเร็วๆนี้ แต่ผู้อาจจะย้ำทุกครั้งว่าหนนี้เจอ soulmate จริงอยู่ แต่คุณทั้งคู่ต้องใช้เวลา เพราะรักระยะทางไกลมันไม่ใช่ง่ายๆ แต่มันก็ไม่ยากหรอกถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กัน และก็มองดูว่าหนนี้คุณได้เจอคู่ของคุณนะ เอาละมาถึงสถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะ คนโสดนะคะ รักต้องใช้เวลา คุณได้เจอเนื้อคู่คุณนะคะ อาจจะเป็นคนแดนไกลนะ คือไม่ได้คาดฝันหรอกว่าจะดีลกับคนแดนไกลนะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่คุณเหมือนกับเฝ้ารอคอยดังนั้นก็ให้โอกาสตัวเองค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจนนะ ขอทราบ energy สถานะไม่ชัดเจน เอาล่ะ energy หลัก ขึ้นมาแบบนี้นี่หมายความว่ามีเกณฑ์ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มต้นใหม่แนวโน้มไปทางตัวคุณนะ ขอดู energy ตัวคุณก็แล้วกันนะ คุณมีเกณฑ์การ transform จ้า หมายถึงอาจจะตัดสินใจจบบางสิ่ง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ ขอดู energy ตัวเขาค่ะ โอเค เขายังอยู่ในช่วงการตัดสินใจอยู่เลย คุณคงจะไม่อยากถูกฟรีซนะ ถูกแช่แข็งนะที่รัก อืม energy ของ The Wheel ค่ะ คือการเริ่มต้นใหม่ โอเค ขอให้หนึ่งใบค่ะ อืม โอเคค่ะ บทสรุป คน ที่มีคนคุยและสถานะไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ คุณรอคอยเขามาค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะ นาน บางท่านรอคอยความไม่ชัดเจนเกือบปีนะ เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกดีกับเขา รู้สึกชอบเขา ใจคุณยึดเหนี่ยวเกาะเกี่ยวที่เขามาก จะบอกว่าสลับกันได้ไหม ก็อาจจะได้ ก็อาจจะได้ แต่มันอยู่ที่ตอนนี้ energy มันตกที่ฝั่งคุณว่าคุณเสียเวลาไปกับเขาค่อนข้างเยอะ ผลตอบรับจะเป็นยังไงแหมไม่อยากจะบอกแล้วว่า energy หลักผลตอบรับเนี่ยมันคือการ move on เต็มๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวเขาก่อน คุณดิวกับคนที่เขายังลังเลใจเนาะยังไม่ค่อยแน่ใจในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เนาะจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะเลือกคุณ เพียงแต่ว่านะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีความกังวลในเรื่องของระยะทาง นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ perfect perfectionist หมายถึงถ้าอะไรไม่สมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะเขาก็ยังจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความชัดเจนในทุกๆทางให้คุณได้รู้นะคะ ซึ่ง มองดูโดยรวมนะคะ เขาก็คงจะยังอยู่ในวังวนนี้แหละ สักระยะหนึ่ง สักระยะหนึ่งอีกครั้งก็อาจจะนาน ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไหวมั้ง คุณควรจะหยุดรอแล้วไปต่อได้แล้ว Death เร็วๆนี้คุณอาจจะตัดสินใจ move on แบบที่เขาไม่คาดฝันนะ เพราะ energy ของการเริ่มต้นใหม่ของคุณอยู่ตรงนี้ คุณรู้ว่าหนนี้มันทำใจลำบาก เพราะคุณใช้เวลานานกับคนคนนี้นะคะ อาจจะรู้สึกเครียดในบางคืน คุณไม่ต้องการความรู้สึกนี้อีกแล้วนะคะ เหนื่อยมากพอแล้วคุณต้องการไปต่อ นะในหนทางข้างหน้าคุณยินดีที่จะรอพบเจอกับคู่ของคุณ คนที่ใช่ของคุณมากกว่านะ เขาอาจจะตกใจก็ได้ที่อยู่ๆวันหนึ่งคุณเงียบหายไปเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณภาวนาขอให้ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีนะ แล้วคุณมองดูในเวลานี้ภาพสะท้อนนะคะ ระหว่างคุณกับเขามันไม่ balance มันไม่ลงตัวกันเลยนะ คุณคงจะตัดสินใจ Hermit Mode หรือเขานั่นแหละอาจจะใช้วิธี Hermit Mode ใส่คุณให้คุณได้รู้เอง แล้วก็ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ ก็สังเกตง่ายๆว่าไหร่จะชัดเจน ชัดเจนอยู่แล้วว่าเงียบ ชัดเจนอยู่แล้วว่า ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกคุณดังนั้น คุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด ไม่จำเป็นต้องขออนุญาต คุณเดินออกมาจากเขาได้เลย เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอคนใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นชาวธาตุดินนะ ส่วนคนที่ คุณคุยอยู่เนี้ย คุณเสียเวลาอยู่เนี้ย คุณรอคอยเขาอยู่ตรงเนี้ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ดังนั้น move on ได้ ถ้าคุณฟังคลิปนี้เพื่อต้องการ make sure นะ energy ออกมาบอกว่า อะไรที่คุณคาดหวังในใจ คนคนนี้ไม่ได้ตอบโจทย์คุณ ดังนั้นอะไรที่คุณคาดหวังในใจที่จะเริ่มต้นใหม่และทำให้คุณมีความสุขเนาะ คุณสามารถเลือกเส้นทางนั้นก็สามารถ move on ได้เลย เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ชันนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันเลยค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ ขอทราบ energy คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น คู่รักที่ไม่มีประเด็นนะ อ่า Seven of Cups อาจจะมีเกณฑ์การต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างของคุณทั้งคู่นั่นแหละนะ เกี่ยวกับเรื่องอนาคต หรือบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลาอดทนรอคอยสักหน่อย มีเกณฑ์การมีบุตรการสร้างครอบครัวอยู่ตรงนี้นะคะ ขอดู energy ตัวเขาหน่อยค่ะ โอเค Nine of Pentacles โอเค Two of Pentacles ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นในห้วงเวลานี้นะเหมือนกับแผนการสร้างอนาคต คงอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเนาะมีเกณฑ์การพูดคุยการตัดสินใจเลือกในเรื่องของการใช้ชีวิตการเริ่มต้นใหม่การสร้างครอบครัวนี่แหละนะหลังจากที่คุณทั้งคู่ก็ใช้เวลาดูใจกันมานานสักระยะพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตมาค่อนข้างเยอะแต่ว่านับจากนี้อาจจะต้องรอเวลาอีกสักหน่อยรอความพร้อมนับจากนี้อีกประมาณเจ็ดเดือนบวกลบเนาะคุณทั้งคู่ถึงจะหาทางลงหาทางออกได้นะในเวลานี้ตัวเขาเป็น Nine of Pentacles และ Two of Pentacles นั่นหมายความว่าเขายังคงจะต้องบริหารจัดการเรื่อง Financial เรื่องการเงินเพื่อจะสามารถ support คุณได้ถ้าเขาเป็นคุณผู้ชายถ้ากรณีคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณเขาอาจจะยังอยากทำงานก่อนยังไม่พร้อมที่ยังอยากแต่งงานหรือว่าลงหลักปักฐานก็อาจจะต้องคุยเรื่อง time frame ที่เหมาะสมซึ่งคุณอาจมองดูว่าคนทั้งคู่ก็ไม่ได้รีบหรอกก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะตัวคุณน่ะนะคะมีความคิดความคาดหวังค่อนข้างเยอะว่าในปีนี้นะคะคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวเนาะอยากจะมีบุตรหรือมีเกณฑ์การวางแผนการมีบุตรแต่ผู้อ่านมองดูว่าคงจะต้องรออีกสักปลายปีหรือต้นปีหน้าเพราะว่าคู่ของคุณก็ยังไม่พร้อมคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินและธาตุน้ำนะคะแต่จะมีเกณฑ์คุยกันถึงแผนในอนาคตค่อนข้างจะลงตัวค่ะนะแล้วก็อืม เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณในเรื่องของระยะเวลาที่แน่นอนเนาะก่อนหน้านี้ Seven of Cups มันออกมาบอกว่าเรื่องเวลานะการได้อยู่ด้วยกันการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะการสร้างครอบครัวเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนอาจจะรอมานานเมื่อนั้นเมื่อนี่เนาะซึ่งคุณก็รอเขาอยู่แต่ว่าเดือนพฤษภาคมเขาคงจะคุยกับคุณนะอาจจะชวนออกเดทสวีทหวานแล้วก็อ่ะคุยได้ละนะตกลงใจแล้วว่าอาจจะเป็นเดือนธันวาหรือมกราหน้าอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่ในเร็วๆนี้หรอกคงจะเป็นอีกสักหกหรือเจ็ดเดือนข้างหน้าขึ้นไปมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนซึ่งเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่จะต้องคิดนะคะซึ่งผมมองดูว่าคุณพร้อมแล้วแหละเต็มและมาเต็มแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมด้วยเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องเอกสารอาจจะต้องมีเกณฑ์การรอคอยเรื่องเอกสารด้วยเช่นเดียวกันมันก็คงจะมีปัญหานะคะสักระยะหนึ่งให้คุณให้ได้ต้องแก้ในเรื่องของเอกสารการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนั่นแหละนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ผู้อ่านมองดูว่าเดือนหน้าคู่ของคุณจะมีคำตอบให้คุณจะมีระยะเวลาที่แน่นอนแล้วก็จะทำให้คุณอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะในการเตรียมตัวในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไปสู่การสร้างครอบครัวไปสู่สิ่งดีๆที่คุณทั้งคู่นะคะอยากที่จะมีร่วมกันรักและเป็นกำลังใจให้ราศีกุมนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าด้วยรักจากใจ Sun Sun Moonlight Love Reading ค่ะ